Toyota Yaris Cross HEV Premium Luxury ราคาเท่านี้ได้ออปชั่นเยอะกว่ารถระดับแบบล้านกลางล้านต้นล้านปลายหลายๆรุ่นด้วยซ้ำมีกล้องรอบคันเฉพาะในรุ่นท็อปแบบนี้ก็ดูแลง่ายดีเวลาไปเฉี่ยวไปชนอะไรมาเงี้ยมันเปลี่ยนง่ายเป็นพลาสติก ขึ้นรูปหมดเลยนะไม่มีปล่อยโล่งๆเลยคิดดูรถราคาที่เขาว่ากันว่าอาจจะไม่ถึงล้านเนี่ยคุณได้แบบว่า LED ทั้งโคมหน้าทั้งโคมท้ายแบบนี้เลยอ่ะมันจะเว้าหัวไปทำให้หัวของผมเนี่ยไม่ถูกฝ้ากินได้เป็น USB-C 2 ตำแหน่งเลยทันสมัยนะเซ็นเซอร์กระยะ safety sense ครบๆกระจกหลังอัตโนมัติได้ไหมอ่ะเกือบครบแล้ว ฮัลโหลสวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับ Ken ที่ Gear Up ครับวันนี้พาคุณผู้ชมมาสัมผัสอย่างเป็นทางการในประเทศไทย Toyota Yaris Cross HEV ครับคันที่จะพาชมในคลิปนี้นะครับจะเป็นรุ่นท็อป Premium Luxury เนาะมีอะไรที่แตกต่างจากรุ่นกลางเนี่ยเดี๋ยว Ken จะสรุปไว้ให้ท้ายคลิปด้วยนะครับเพราะจะมีทั้งหมด3รุ่นด้วยกัน Smart นะครับ Premium แล้วก็คันนี้ Premium Luxury โดดเด่นที่หลังคาเป็นสีดำนะครับดิสเบรกเนี่ยได้4ล้อตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยเป็นยังไงบ้างรอบคันเดี๋ยวพาไปชมกันครับ ก่อนจะไปชมกันนะครับฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ให้ Gear Up ด้วยนะครับ Toyota Yaris Cross Hybrid นะครับหรือ HEV เนี่ยจะมีมิติตัวถังอยู่ที่ 4,310 นะครับกว้าง 1,770 สูง 1,655 ฐานล้อ 2,620 ถ้าเทียบกับรุ่นใหญ่ในค่ายเดียวกันอย่าง Toyota Corolla Cross แล้วเนี่ย Cross จะมีมิติตัวถังอยู่ที่ 4,460 คูณ 1,825 คูณ 1,620 และมีฐานล้ออยู่ที่ 2,640 มิลลิเมตรครับ ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนว่าในการเปิดตัวครั้งนี้นะครับ Toyota Yaris Cross เนี่ยจะมีชุดแต่งมาด้วยกันอีก 2 ชุดแต่งด้วยกันนะครับในอีกคลิปหนึ่งจะพาชมตัวชุดแต่ง Urban Sport ที่อยู่ในรุ่นเริ่มต้นของ Yaris Cross Hybrid คันนี้นะครับรุ่นนี้เป็นตัวท็อปนะออปชั่นก็จะครบแน่นจนแบบว่าโอ้โหยังไม่รู้ราคาตอนนี้แต่ถ้าจากราคาคาดการณ์เนี่ยต้องบอกว่าราคาเท่านี้ได้ออปชั่นเยอะกว่ารถระดับแบบล้านกลางล้านต้นล้านปลายหลายๆรุ่นด้วยซ้ำนะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นดีไซน์ของเขาเนี่ยก็จะมีความเหมือน ATIV ที่แบบใหญ่ขึ้นโป่งขึ้นนะครับแล้วจริงๆเนี่ยผมว่า sizing แบบนี้กำลังน่าใช้ดูใหญ่กว่า Honda WRV อยู่พอสมควรเลยระบบไฟคุณผู้ชมจะเห็นว่าได้เป็น LED นะเนี่ย โคมไฟหน้านะครับ Daytime Running Light นะครับไฟหน้าเป็น Projector LED นะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกก็จะเป็น LED นะครับเซ็นเซอร์กระยะจะมีทั้งด้านหน้าและด้านหลังอย่างละ2ตำแหน่งขออนุญาตนะครับเปิดไฟเลี้ยวให้คุณผู้ชมดูสักนิดหนึ่งว่า ไฟเลี้ยวเป็นยังไง ไปเลยครับไฟฉุกเฉิน ไฟเลี้ยวจะอยู่บริเวณนี้นะครับเป็น Full LED ซึ่งไม่ใช่ทุกรุ่นในกลุ่มราคาเท่านี้ที่จะได้ โคมไฟหน้านะครับที่เป็น Full LED แบบนี้นะกระจังด้านหน้าของเขานะครับก็จะเป็นในสีดำ Piano Black โลโก้ Toyota ขนาดใหญ่และมีกล้องรอบคันเฉพาะในรุ่นท็อป Premium Luxury เท่านั้นถ้าเป็นรุ่นกลางจะได้แค่กล้องถอยหลังนะครับแล้วก็กล้องบันทึกภาพเนี่ยในรุ่นนี้จะมีทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับดีไซน์จริงๆก็มีความเป็น Toyota ในเจเนอเรชันใหม่แล้วลักษณะจะคล้ายๆกับ Hammerhead Design นะครับกระจังตรงนี้เป็นสีดำเงาแต่ด้านล่างเป็นพลาสติกนะครับกันชนเนี่ยสีดำด้านแล้วก็อันนี้ไม่ใช่ชุดแต่งนะ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับที่ติดตั้งมากับตัวรถเลย ให้สีเงินสีเทาเข้มๆแบบนี้นะครับเพื่อตัดกับตัวรถเนี่ยทำให้มันดูไม่เลี่ยนแล้วก็ดูโดดเด่นขึ้นมา อันนี้ดีไซน์ผมว่าแล้วแต่คนชอบนะผมว่ามันดูไม่น่าเบื่อดีเพราะเขามีการเล่นเฉดสีเนี่ยสีตัวรถนะครับที่เป็นตัวนี้จะเป็นสี Scarlet นะครับเนี่ยสีน้ำตาลแบบบลอนๆข้างในตัดด้วยดำเงาแบบเนี้ยมันดูไม่น่าเบื่อเซ็นเซอร์จะ แหมถ้าให้4จะดีเนาะแต่ว่าได้2เนี่ยก็ดีกว่าบางรุ่นเนี่ยแพงกว่านี้ยังไม่ได้เซ็นเซอร์รอบคันเลย คันนี้ได้มานะครับอ่ะ จากชายกันชนนะครับที่เป็นดำด้านคุณผู้ชมจะเห็นว่าชุดตกแต่งซุ้มล้อยาวไปจนถึงกันชนท้ายของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีดำแบบนี้เหมือนกัน ตามสไตล์รถที่เป็น crossover นะครับแล้วแต่คนชอบนะครับถ้าเป็นสีเดียวกับตัวรถเนี่ยมันก็จะดูหรูหราดีบางคนก็บอกว่าสีที่เป็นสีเดียวกับตัวรถอะดูแลง่ายกว่าที่เป็นดำด้านแบบนี้เพราะว่าถ้าดำด้านแบบนี้พอมันโทรมมันเสื่อมปุ๊บเนี่ยมันก็จะดูไม่ค่อยดีใช่ไหมสีตัวรถก็เลยดูแลง่ายกว่าแต่บางคนก็บอกว่าเอ้ยแบบนี้ก็ดูแลง่ายดีเวลาไปเฉี่ยวไปชนอะไรมาเงี้ย มันเปลี่ยนง่ายมันดูแลง่ายนะครับอันนี้แล้วแต่นะระบบกันสะเทือนนะครับด้านหน้า MacPherson Strut เหล็กกันโคลงด้านหลังก็จะเป็น Torsion Beam Coil Spring เหล็กกันโคลงนะครับดิสเบรกทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกพร้อมครีบระบายความร้อนด้วยนะครับรุ่นท็อปคุณจะได้ล้อแม็กแบบนี้ขนาด 18 นิ้วนะครับถ้ารุ่นอื่นจะได้ล้อขนาด 17 นิ้วแล้วก็จะมีรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปการกรุด้านในเนี่ยเป็นพลาสติกขึ้นรูปหมดเลยนะไม่มีปล่อยโล่งๆเลย อันนี้กรุมาดีมากนะครับโลโก้ HEV แบบใหม่ของทาง Toyota เขานะครับ นี่กระจกข้างสีเดียวกับตัวรถฝังไฟเลี้ยว LED มาเรียบร้อยนะครับและที่ด้านใต้เนี่ยจะมีกล้องรอบคันและในรุ่นท็อปคุณจะได้ Welcome Lamp ไฟส่องสว่างที่ด้านข้างประตูด้วยเฉพาะในรุ่นท็อปเท่านั้นนะครับมือเปิดประตูสีเดียวกับตัวรถมี Smart Entry แล้วก็คุณผู้ชมจะเห็นว่าชายประตูของเขาเนี่ยนอกจากการเป็นพลาสติกสีดำด้านแล้วเนี่ยเขาจะมีชิ้นสีเงินสีเทาแบบนี้นะ ทำให้มันดูแบบภูมิฐานขึ้นมาหน่อยนะครับเฉพาะ ในรุ่นท็อปกับรุ่นพรีเมียมเนี่ยจะมีบางสีที่คุณสามารถเลือกสีตัวถังที่เป็น two-tone แบบนี้ได้หลังคาดำนะครับมี rack หลังคาซึ่งตัว rack หลังคาของเขาเนี่ยสามารถที่จะรองรับน้ำหนักได้จริงอยู่ที่50กิโลกรัมนะครับหลังคาดำตรงนี้ก็จะเป็นกระจก ยาวมาจนถึงตรงนี้เลยนะครับ panoramic sunroof เสาอากาศ shark fin antenna สีดำเสา B เสา C ตามประตูแบบนี้เลยก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับ ดูสวยนะภายนอกเนี่ยพอได้มาเห็นเต็มๆอีกครั้งนึงเนี่ยก็ต้องบอกว่า มันดูใหญ่นะครับมิติมันดูใหญ่กว่าที่หลายๆคนคิดเอาไว้ไฟท้ายลักษณะเนี่ย ผมว่าคล้ายๆ Lexus เห็นไหมเป็นหัวลูกศรนะครับ LED ไฟเลี้ยว LED คิดดูรถราคาที่เขาว่ากันว่าอาจจะไม่ถึงล้านเนี่ย คุณได้แบบว่า LED ทั้งโคมหน้าทั้งโคมท้ายแบบนี้เลยอ่ะ จัดเต็มมากนะ นี่คือเจ้าตลาดนะครับ เหมือนตอน a t i v ที่เป็นอย่างนี้มาทีนึงแล้วก็คือให้ออปชันมาเยอะมาก เวลาเราจำกัดนะครับ ถ้าตกลงตรงไหนไปเนี่ยต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ รุ่นท็อปคุณจะได้ฝาท้ายเปิดไฟฟ้าด้วยนะ แล้วก็เป็น hands-free นะครับ สามารถที่จะคลิกเปิดได้ แต่ผมไม่มีกุญแจนะ อาจจะไม่ได้คลิกให้ชมนะฮะ มาดูกันที่กันชนด้านท้าย คุณจะเห็นว่ามีเซ็นเซอร์กะระยะอีก 2 ตำแหน่งนะครับ ลักษณะการตกแต่งเนี่ยจะคล้ายๆกับด้านหน้าเลยคือเป็นสีดำด้าน แล้วก็จะมีชิ้นสีเทาเข้มๆแบบนี้มาตัดนะครับ แก้เลี่ยนแก้เลี่ยน ช่วงล่างนะครับเป็นคานเนาะ torsion beam แบบนี้ เตะเปิดได้นะครับ แต่ขออนุญาตที่จะใช้มือเปิดแล้วกัน เป็นรุ่นเดียวที่จะได้ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ถ้าตัวเริ่มต้นกับรุ่นกลางเนี่ยจะไม่ได้ฝาท้ายไฟฟ้าที่เป็น hands-free แล้วก็จะมีกล้องบันทึกด้านหลังนะครับ จุดนี้ก็เฉพาะตัวท็อปเท่านั้น อย่างหนึ่งที่ผมชอบมากคือด้านหลังเนี่ย ดูกว้างคุณผู้ชมดูสิ นี่คือรถที่ไซส์เล็กกว่า Cross นะ แต่ผมว่าเขาจัดการพื้นที่ด้านหลังเนี่ยได้ดีกว่า Corolla Cross เยอะมากนะครับ เนี่ย ถอดออกมาได้แล้วคุณผู้ชมดูนะ ดูดิ ลึกมาก มีช่องเก็บของลึกๆตรงนี้อีกนะครับ แล้วเนี่ย ดูสิ ถ้าจะเติมยางอะไหล่ก็เอามาวางตรงนี้ได้นะครับ สะดวกสบายดี แต่ได้เป็นชุดปะยางนะ ไม่ได้เป็น ยางอะไหล่มานะครับ บริเวณนี้เนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นจุดที่ไว้ 12 โวลต์นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ของระบบไฮบริดเขาเนี่ยจะอยู่ด้านใต้เบาะคู่หน้านะครับ อย่างหนึ่งที่ชอบคือการแบ่ง partition คุณผู้ชมจะเห็นว่า ฟรึบ จุดเนี้ย วางลงไปต่ำได้นะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระให้มันลึกขึ้น แต่ในกรณีที่คุณผู้ชมอยากพับเบาะนะครับ พับลงไปเลยฟึบนี่ขาแคมปิ้งใช่ไหม Corolla Cross มันจะเป็นแบบนี้ถูกป่ะ เป็นกำปั้นเลย แต่ว่าใน Yaris Cross คันนี้ครับ เห็นไหม มันถูกปรับมาให้เท่ากันเลยนะครับ แล้วม่านบังสายตาเนี่ย บางรุ่นเนี่ย ในรุ่นที่แพงกว่านี้ ไม่มีให้นะ Yaris Cross มีให้นะ แล้วก็ถอดออกได้นะครับปึ๊กเนี่ยดึงถอดออกได้ง่าย ๆเลย ส่วนด้านขวานะครับ จะมีช่องอยู่อีก ฟังก์ชันลูกเล่นเขาเยอะจริงๆ เนี่ยเก็บของบริเวณนี้ได้อีกนะฮะ แล้วก็ไม่ใช่เป็นพลาสติกกากๆด้วยดูสิ ทำเป็นบอร์ดมาอย่างดีเลยนะ เนี่ยม่านบังสายตาดึงมา บังได้เลยเผื่อเก็บของมีค่าไว้ด้านหลังนะครับ คุณผู้หญิงต่างๆเนี่ยซ่อนไว้ในนี้ได้อีกพวกแล็ปท็อปพวกอุปกรณ์ของมีค่ารองเท้าต่างๆเนี่ย ดีไซน์มาดีมากๆนะ เดี๋ยวเราลองไปดูพื้นที่ห้องโดยสารด้านในกันครับ แถว 2 นะครับ เบาะของเขานอกจากพับ 60-40 ได้แล้วนะครับคุณผู้ชม ต้องบอกคุณผู้ชมว่ามันยังสามารถปรับเอนลงไปได้อีก นี่นะนี่คือเท่ากันนะครับ ปรับเอนลงมาโบ๊ะ เพิ่มพื้นที่ความสะดวกสบายแต่ว่า เลื่อนหน้าเลื่อนหลังไม่ได้นะครับ ดูในเรื่องของ trim การตกแต่งข้างในเนี่ย คุณผู้ชมจะเห็นว่าได้เป็นเบาะหนังเดินตะเข็บนะครับ ที่ประตูเนี่ยนี่บุนุ่มนะ ไม่ได้พลาสติกแข็งนะ บุนุ่มนะฮะเนี่ยหุ้มหนังมาเลยนะ ตรงนี้ก็หุ้มหนังเดินตะเข็บนะครับ ตกแต่งเป็นสีดำ piano black นี่ก็บุนุ่มเนี่ยมีตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับบริเวณนี้เป็นพลาสติก แล้วก็เก็บขวดน้ำตรงนี้ได้ ไม่แน่ใจว่าขวดลิตรจะใส่ได้ไหมนะครับลำโพงในรุ่นท็อปคันนี้จะเป็น Pioneer 6 ตำแหน่งนะครับ จะคล้ายๆกับแบบ ตัว Yaris a t i v นั่นแหละ เนี่ยดูดิ บุนุ่มหุ้มหนังมาหมดเลยนะ แล้วก็กระจกเนี่ย บานนี้เลื่อนลงมาสุดเลย จะเห็นว่าเขาแบ่งนะครับ ตรงกระจกบริเวณซุ้มล้อไว้แล้ว บานนี้ก็เลยเลื่อนลงมาสุดได้อ่ะเข้ามาดูด้านในครับ ในรุ่นท็อปนะครับ ตั้งแต่รุ่นกลางขึ้นมาเนี่ย คุณจะได้เบาะหนังที่เป็น Colle Module สะท้อนความร้อนซึ่งดีมากๆสำหรับประเทศไทย หลายๆ ครั้งนะครับที่เอารถที่เป็นเบาะหนัง Colle Module ไปใช้เนี่ยจะรู้สึกชอบมากเพราะว่ามันไม่ร้อนนะครับอลองดูในตำแหน่งนั่งที่เป็นตำแหน่งนั่งปกติก่อน ที่เท้าแขนนะครับ พร้อมที่วางแก้วเป็นแบบลอยตัวนะ นั่งปกติก็โอเคนะ ลองเอนหน่อยสิปุ๊บ เอนปุ๊บสบายขึ้นเลย แต่ผมว่า สำหรับผมคือดูจะเอนไปหน่อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยากให้ลองมานั่งด้วยตัวเองก่อนนะครับว่านั่งสบายไหมอะไรไหม อันนี้จะเห็นว่า legroom ดูจะเหลือน้อยนะครับ แต่มันเป็นเพราะว่าเบาะด้านหน้าเนี่ยถูกเลื่อนลงมาเกือบสุดเลย มันทำให้ดูว่า เอ้ย legroom เคนทำไมเหลือน้อยจัง แต่ถ้า เลื่อนแบบคนขับนั่งจริงๆอ่ะ legroom จะเหลือเยอะกว่านี้นะครับ แล้วก็ headroom เหลือพอสมควร เพราะว่าบริเวณนี้ครับจะเห็นว่า พอหลังจากหลังคา panoramic sunroof ปุ๊บอะ มันจะเว้าหัวไปนะครับทำให้หัวของผมเนี่ยไม่ถูกฝ้ากิน เห็นไหม แล้วไฟส่องสว่างในรถครับจะเป็น LED ทั้งหมดเลย ดีมากที่มีด้านหลังให้ด้วยนะครับ แต่จะดีมากถ้ามันไปอยู่ด้านข้าง <laughs> ไม่ใช่อยู่ตรงนี้ นะ มีแอร์ตอนหลังนะครับ ช่องชาร์จไฟตอนหลังเป็น USB ได้เป็น USB-C 2 ตำแหน่งเลย ทันสมัยนะ ให้เป็น USB-C นะครับ แล้วก็อุโมงค์เพลาตรงกลางเนี่ย ไม่สูงนะ ถ้าคนนั่งกลางพอจะนั่งได้ไหมชั่วคราวเงี้ย สูง 180 แบบผม พอจะนั่งได้อยู่ แต่ก็จะหัวชนและ สูงไปนะฮะ หมายถึงว่าตัวผมนะ สูงไป อ่ะผมลองเลื่อนให้ดูเบาะปรับไฟฟ้าเด้ นี่เลื่อนขึ้นไปหน่อยหนึ่งคุณก็จะเห็นแล้วว่า legroom เหลือนะครับ และที่สำคัญคือ เท้าเนี่ยสามารถหย่อนเข้าไปได้ ใต้นี้นะครับก็จะเป็นแบตเป็นอะไรต่างๆ ถ้าคุณผู้ชมดูที่ด้านข้างของเบาะเนี่ยจะเห็นว่า มีช่อง ระบายอากาศอยู่นะครับสำหรับช่วยระบายความร้อนของระบบไฮบริดของเขาจุดนี้ต้องมาดูตอนไปขับจริงว่า ถ้ากดแช่ยาวๆ กดแช่นานๆเนี่ย ความร้อนขึ้นมาที่เบาะไหม มีไอร้อนวนอยู่ในห้องโดยสารแบบตัวอัลติสหรือเปล่าเนี่ยจุดนี้ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับตอนที่ได้ขับจริง แต่นั่งตรงนี้แล้วต้องบอกว่า เขาดีไซน์สรีระการนั่งมาได้โอเคนะดูนั่งแบบโปร่งดีนะครับสำหรับที่นั่งแถว2อ่ะไปดูด้านหน้าครับ เบาะนั่งนะครับก็จะเป็นลักษณะที่คล้ายกับ Corolla Cross เลยเป็น bucket ดูสปอร์ตสปอร์ตหน่อยอีกหน่อยเนี่ยมันจะต้องมีโลโก้ GR มาแน่ๆนะฮะเบาะจะเป็นเดินตะเข็บสีน้ำเงินนะครับแล้วก็บริเวณผู้ขับขี่เนี่ยจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วย คุณลดราคาแค่นี้ Toyota ให้เบาะปรับไฟฟ้าแล้วนะครับการตกแต่ง ปุ๊บด้านข้างประตูเนี่ยก็จะลักษณะคล้ายๆด้านหลังเลยคือเป็นหุ้มหนังนะครับแล้วก็มีสีดำ piano black ซึ่งจะเยอะกว่านะเยอะกว่าด้านหลังแล้วก็จะมี ambient light ใต้นี้ ambient light ลักษณะเหมือนกับ Veloz อะไรพวกนั้นแหละนะฮะแต่วัสดุหรืองานประกอบดูดีกว่าเพราะว่า Toyota Yaris Cross เนี่ยจะประกอบในประเทศไทยนะครับที่วางแก้วเนี่ยด้านข้างเนี่ยจะเยอะกว่าด้านหลังเยอะเลย เบาะคู่หน้านะครับยังเป็นปรับมืออยู่นะจะมีแค่เบาะผู้ขับขี่นะครับที่เป็นปรับด้วยระบบไฟฟ้ามือโหนมีครบทั้ง4ตำแหน่งนะครับม่านบังแดด มีไฟส่องสว่างแบบ LED แบบนี้ด้วยบอกแล้วว่า LED หมดทั้งด้านนอกและด้านใน แล้วก็หลังคาเป็นสีดำแบบนี้ก็ให้ความรู้สึกที่สปอร์ตนะครับแต่ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบกันหรือเปล่า นะ ว่าเอ๊ะดำแล้วดูอึดอัดหรือเปล่าแต่ผมอะโอเคนะครับเห็นว่ามีกล้องบันทึกด้านหน้ามาติดตั้งมาเลย DVR นะครับถ้าเป็นรุ่นท็อปเนี่ยคุณจะได้ทางด้านหน้าและด้านหลังแต่ให้ออปชันมาเยอะขนาดนี้ลำโพง Pioneer เซ็นเซอร์กระยะ Safety Sense ครบๆกระจกหลัง <laughs> อัตโนมัติได้ไหมอะนะ ไม่ต้องมีกล้องอะไรไม่ต้องเป็นแบบ มีกล้องด้านหลังก็ได้แต่แบบ แม่เกือบครบแล้ว เป็นกระจกหลังอัตโนมือนะครับบริเวณนี้ก็จะเป็นไฟส่องสว่างเนาะสำหรับด้านหน้าแล้วก็การควบคุมในส่วนของกระจกนะครับม่านไฟฟ้าซันรูฟของเขามันเป็นแยกแบบนี้เนาะเป็น panoramic จริงแต่ว่าจะแยก ด้านหน้าด้านหลังกันแบบนี้นะครับอ่ะทีนี้ครับมาดูกันที่ตัวคอนโซลกลางนี่มาแบบเท่แบบนี้เลยนะกันไม่ให้คนนั่งข้างๆของเราเข้ามายุ่งนะครับแล้วก็เป็นพลาสติกขึ้นรูปบริเวณนี้นะครับฐานเกียร์จะเป็นสีดำ piano black แบบนี้นะครับตัดกับสีเงินที่ให้ความรู้สึกที่หรูหราและสปอร์ตรุ่นท็อปเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะฮะมี wireless charger อยู่บริเวณนี้ ฟึบนี่ใส่โทรศัพท์เข้าไปเป็น wireless charger แบบนี้นะครับวางพอดีเลยแล้วก็มีไฟส่องสว่างด้วย ด้านหน้านะครับคุณจะได้ ช่องจ่ายไฟเนี่ยที่เป็น USB-C 3.1 แอมป์แล้วก็มี USB-A นะครับมีแจ้งเตือนรัดเข็มขัดสำหรับผู้โดยสารตอนหลังแล้วก็ระบบแอร์เนี่ย ก็จะเป็นแอร์ออโต้นะโซนเดี่ยวแบบนี้นะครับ การตกแต่งเนาะส่วนมากก็จะเป็นสีดำ piano black นะครับตัดกับสีเทาสีดำแล้วก็จะเป็นสีน้ำเงินต้องบอกว่าถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยเขาจะมีภายใน2แบบนะครับก็คือคันนี้จะเป็นภายในที่เป็นสีดำแต่เขาก็จะมีภายในที่เป็นสีดำตัดกับสีเทาด้วยขึ้นอยู่กับว่าสีตัวถังภายนอกเนี่ยเป็นสีไหนนะเพราะตัวรถเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่6สีนะครับแต่ก็จะมีในรุ่นกลางและรุ่นท็อปที่จะมีบางสีเนี่ยคุณสามารถเลือกที่จะเป็นหลังคาดำได้แล้วก็ในสีตัวถังภายนอกนั้นอ่ะก็ต้องดูอีกว่าสีไหนที่จะได้ภายในสีดำสีไหนที่จะได้ภายในสีเทาเฉพาะในรุ่นท็อปนะครับถัดมาดูกันสักหน่อยบริเวณนี้จะมีที่วางแก้วนะครับ ฮึบนี่ ปึ๊บเป็นช่องวางแก้วที่วางแก้วตื้นก็ได้ วางแก้วลึกก็ได้นะครับ ดูแล้วเนี่ยวางเยติ2ใบ หรือวางแก้วกาแฟไซส์ใหญ่2ใบเนี่ยไม่เกยกันแน่นอนเนี่ย ไม่มีช่องปิดนะ ไม่มีช่องปิดเป็นแบบนี้นะครับ ที่เท้าแขนเดินตะเข็บนะครับหุ้มหนังเดินตะเข็บสีดำ มี 12 โวลต์อยู่ในนี้อีกหนึ่งตำแหน่ง แต่ตรงนี้จะตื้นมากเลย นะครับ มาดูกันที่พวงมาลัยกันสักหน่อยดีกว่า พวงมาลัยดีไซน์คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับ ด้านซ้ายนะครับควบคุมหน้าจอ Multi Information Display ด้านขวาควบคุมในส่วนของ Toyota Safety Sense นะครับ แล้วก็จะมีแถบด้านล่างที่ควบคุม Infotainment รวมถึงมี Physical Button สำหรับกล้องรอบคันนะ ซึ่งกล้องรอบคันเนี่ยจะมีเฉพาะในรุ่นท็อปเท่านั้น พวงมาลัยนะครับ ด้านขวาควบคุมไฟ ด้านซ้ายควบคุมม่านปัดน้ำฝนนะครับ และที่แผงด้านข้างประตูเนี่ยจะมีเรื่องของเปิดฝาท้ายไฟฟ้า traction control นะครับ Pre collision ด้านหน้า แล้วก็รุ่นท็อปเนี่ยมันจะมี Tire Pressure Monitoring เข้ามาให้ด้วยนะครับ ไฟหน้าสูงต่ำอัตโนมัติก็จะมีปุ่มควบคุมอยู่ที่บริเวณนี้ อย่างหนึ่งใน detail ที่ Toyota พัฒนาขึ้นมาและถูกใจผมคือ หลาย ๆ รุ่นของ Toyota บริเวณนี้เขาหุ้มหนังเดินตะเข็บก็จริงใช่ไหมครับ แต่ว่าด้านข้างเนี่ยครับเขาจะชอบเป็นพลาสติกขึ้นรูปแบบหมกเอาไว้อะเพราะคิดว่าไม่ค่อยโดนอะแต่ใน Yaris Cross เนี่ยหุ้มหนังเดินตะเข็บเลยเห็นปะ เนี่ยไม่เป็นพลาสติกขึ้นรูปด้านๆแบบ cross แล้วนะ ดีนะ นี่หน้าจอ 10.1 นิ้วนะครับ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ โอ้โหเสียงกล้องในรถ เป็นประมาณนี้นะครับ ไม่ได้เอาสายมาเชื่อมต่อ Apple CarPlay นะคุณผู้ชม ต้องขออภัยลืมเนี่ยหน้าจอใหญ่เลย ปรับ Ambient Light อยู่ในนี้นะครับ วิทยุบลูทูธการตั้งค่า นี่ดูกล้องรอบคันครับ มันอาจจะ flicker เพราะว่าตัวรถเนี่ยมันอยู่ใน พื้นที่ปิดนะครับ แล้วก็มีไฟที่แบบส่องสว่างอยู่ อาจจะทำให้ตัวหน้าจอมัน flicker ได้แบบนี้ ถ้าตัดเรื่อง flicker ออกไปผมว่าก็พอใช้ได้นะ เทียบกับ Veloz เทียบกับ a t i v อะไรแบบนี้ก็ประมาณนี้แหละ ดีกว่าไม่มีให้ ชัดกว่า Honda ชัดกว่า Honda City อะไรแบบนี้นะครับ ส่วนหน้าจอเรือนไมล์เนี่ยก็จะเป็น 7 นิ้วเนาะ ลักษณะก็จะเหมือนกับ Veloz เหมือนกับ a t i v เนาะที่เหมือนแบบ DNGA อ่ะแพลตฟอร์ม DNGA ก็จะประมาณนี้แหละ ปรับได้โหมดได้ที่พวงมาลัยเหมือนกับ a t i v เหมือนกับ Veloz เลยนะครับ Power Eco ที่สำคัญครับในรุ่นท็อปกระจกด้านหน้าเนี่ยโอเค รุ่นอื่นๆ คุณได้เป็น Acoustic Glass นั่นแหละ แต่ในรุ่นท็อปจะเป็น Acoustic Glass นะครับพร้อมกับการดูดซับความร้อนทำให้ตัวรถเนี่ยไม่ร้อนเท่ารุ่นอื่นๆ เป็น Colle Module แล้วยังได้กระจกที่เป็นการดูดซับความร้อนด้วยนะครับ แล้วก็ที่กระจกนะครับด้านข้างซ้ายขวาเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าได้ Blind Spot Monitoring Rear Cross Traffic Alert มาด้วย จุดเนี้ยก็จะได้มาตั้งแต่รุ่นกลางของเขาเลย นี่ครับที่บอกเมื่อสักครู่เนาะด้านข้างว่ามีอะไรบ้างนะเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ปรับองศา Tire Pressure Monitoring ไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ เก็บเหรียญได้นิดหน่อย เล็กเหลือเกิน แล้วก็ลำโพง Pioneer เนาะที่บอกไปเฉพาะรุ่นท็อปนะครับที่จะได้ลำโพง Pioneer ที่เป็น 6 ตำแหน่งอ่ะนี่คือความแตกต่างหลักๆด้วยเนาะระหว่างรุ่นกลางกับรุ่นท็อปนะครับก็คือพวกระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆเนี่ยตั้งแต่รุ่นกลางเนี่ยมันเยอะอยู่แล้ว แต่ว่ารุ่นท็อปเนี่ยจะได้อำนวยความสะดวกเพิ่มมากขึ้นอย่างที่บอกไปไม่ว่าจะเป็นกระจกหน้าที่ลดความร้อนอะไรพวกนี้นะครับ มาดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2NR นะ คือคุ้นเคยกันแหละ Vios นะครับ Veloz ก็ใช้ แต่ว่ารหัสห้อยท้ายของเขาเนี่ยจะเปลี่ยนไปนิดหน่อย เพราะว่าเขาถูกนะครับปรับเปลี่ยน modify เรื่องของสูบเรื่องของ cam อะไรอย่างเงี้ยให้เหมาะสำหรับการเป็น Atkinson Cycle นะครับ เครื่องยนต์เป็น 1.5 ลิตรนะครับ เบนซิน 91 แรงม้า 121 นิวตันเมตร มอเตอร์ไฟฟ้า 80 แรงม้า 141 นิวตันเมตรครับ พละกำลังรวม 111 แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่มอเตอร์ 141 นิวตันเมตร อัตราสิ้นเปลืองนะครับ 26.3 กิโลเมตรต่อลิตร ถ้าเทียบกับคู่แข่งเนี่ย WRV 16.7 นะครับ Nissan Kicks 23.7 MG VS 24.4 จะเห็นว่า Yaris Cross เนี่ยเขาเคลมอัตราสิ้นเปลืองมาสูงที่สุดเลย แบตเตอรี่ของเขานะครับใช้เป็นลิเธียมไอออน 0.7 กิโลวัตต์นะครับ เติมน้ำมันได้ถึง E20 คุณผู้ชมดูเรื่องของการบุ insulator ระหว่างห้องเครื่องกับห้องโดยสาร ค่อนข้างคาดหวังกับเรื่องของการเก็บเสียงนะ เพราะที่ลองจับดูวัสดุต่างๆในรถเนี่ยมันดูแน่นดีเนี่ย ให้มานะครับ แล้วก็ถ้ามองลงไปเนี่ยใต้ท้องเครื่องเนี่ย เหมือนจะปิดมิดหมดเลยนะ ไม่เห็นมองลงไปไม่เห็นพื้นด้านล่างเลย ทีนี้ครับลองมาดูว่า ในความแตกต่างระหว่างรุ่นกลางกับรุ่นท็อปเนี่ยคุณได้อะไรเพิ่มบ้างนะครับล้ออลลอยนี่ 18 นิ้วนะครับได้กระจก acoustic glass นะครับที่จะเป็นแบบดูดซับความร้อนหลังคา panoramic sunroof นะครับแล้วก็มีม่านบังแดดที่เปิดปิดด้วยไฟฟ้าได้ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ kick sensor มีกล้องรอบคัน มีกล้องบันทึกภาพที่เพิ่มมาจากด้านหน้าอย่างเดียวเนี่ยเป็นด้านหน้าและด้านหลังนะครับ มีwelcome light บริเวณนี้นะครับแจ้งเตือนแรงดันลมยาง มีชาร์จ wireless นะครับสำหรับโทรศัพท์ แล้วก็ลำโพง Pioneer 6 ตำแหน่ง นี่คือความแตกต่างนะครับระหว่างรุ่นกลางพรีเมียมแล้วก็รุ่นท็อปคันนี้ Premium Luxury นะครับเดี๋ยวเราจะมีคลิปที่พาชมรุ่นเริ่มต้นกันด้วยนะว่ารุ่น Smart เนี่ยมันได้ออปชันอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยคือตั้งแต่รุ่นกลางมานะครับคุณจะได้ Toyota Safety Sense เพิ่มเข้ามา Toyota Safety Sense นะครับก็รู้จักกันเป็นอย่างดี มีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ Adaptive Cruise Control นะครับก็จะเป็น All Speed นะครับ Pre-Collision System ไฟสูงต่ำอัตโนมัตินะครับ Lane Departure Alert Pedal Mesh ระบบป้องกันการเหยียบคันเร่งผิดวิธีนะครับแล้วก็จะมีแจ้งเตือนเมื่อรถคันข้างหน้าเคลื่อนที่รวมถึงครับ Lane Tracing Assist นะครับ Blind Spot Monitoring Rear Cross Traffic Alert นะครับเซ็นเซอร์กระยะหน้าหลัง 2 ตำแหน่ง ถามว่า Toyota Safety Sense ใน Yaris Cross เนี่ยเป็นเวอร์ชันไหน เขาบอกว่าเทียบเท่ากับตัว Yaris a t i v เลย ซึ่ง ตัว Yaris a t i v เนี่ยแจ้งมาว่าตัวกล้องเนี่ยคุณจะเห็นว่าเป็นกล้องสเตอริโอ
นะครับกล้อง 2 ตัวทำงาน tele กับทำงานกว้างนะครับทำให้เขาสามารถตรวจจับไม่ว่าจะเป็นเส้นตรวจจับรถคันข้างหน้าได้ดี และที่สำคัญนะครับไม่ใช่แค่ได้ดีอย่างเดียว แต่ว่าไกลกว่าในเวอร์ชันก่อนหน้านี้ของ Toyota Safety Sense ด้วยนะอันเนี้ยจะมีเฉพาะรุ่นพรีเมียมแล้วก็ Premium Luxury ถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นน่ะมันจะได้เหมือนแบบรถเปล่าๆไม่เปล่าขนาดนั้นหรอกคุณก็ยังคงได้หน้าจอเรือนไมล์7นิ้วได้หน้าจอกลาง 10.1 นิ้วแหละแต่ว่าคุณจะขาดเรื่องของ Safety Sense ระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆแล้วก็เรื่องของกล้องบันทึกภาพหน้าหลังเนี่ยตัวเริ่มต้นเขาก็จะไม่มีส่วนตัวกลางจะมีกล้องบันทึกภาพด้านหน้าแต่ไม่มีกล้องด้านหลังนะครับถ้าถามผมนะซื้อตัวกลางเนี่ยก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับตัวกลางมันก็จะขาดเรื่องกล้องบันทึกภาพด้านหลังกล้องรอบคันแล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้ากับหลังคาซันรูฟแค่นั้นเองทีนี้ต้องมารอดูราคาครับผมว่าระหว่างตัวกลางกับตัวท็อปเนี่ยราคาจะแตกต่างกันอยู่เท่าไหร่ถ้าถามผมเนาะ อยากได้ซันรูฟก็ต้องมาตัวท็อปแหละเนาะฝาท้ายไฟฟ้าอาจจะไม่ค่อยจำเป็นแต่ซันรูฟต้องมาตัวท็อปจริงๆอ่ะกล้อง360องศาเขาน่าจะให้มาตั้งแต่ตัวกลางเนี่ยจะจบเลยผมก็จะว่าซื้อตัวกลางก็พอไม่ต้องซื้อตัวท็อปหรอกแต่พออย่างเงี้ยครับตัวท็อปมีกล้องรอบคันแค่รุ่นเดียวเงี้ยมันก็ดูจูงใจนะสำหรับคนที่รู้สึกว่าครบๆไปเลยนะครับ Safety Sense กล้องรอบคันกล้องบันทึกภาพในราคานำด้วยเลข9เงี้ยดูคุ้มค่าที่จะต้องจ่ายมากที่สุดนะครับเดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งที่พาชมตัวเริ่มต้นกันด้วยนะครับก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ Subscribe แชร์นะครับคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณไว้ได้ที่ด้านล่างและพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ